เรื่องผีแม่ชี สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่คนตายและเจ้าสาวเจ้าบ่าวมักจะมาแต่งงานกัน และแน่นอนว่าทุกๆสถานที่มักจะมีเรื่องราวร้อนๆปรากฏให้เห็นกัน และในวันนี้ฉันก็ไม่คิดว่าเรื่องราววันร้อนๆพวกนั้นจะเกิดขึ้นกับฉัน และทุกคนจะได้จำมันไปจนวันตาย เรื่องราวของฉันนั้นมีอยู่ว่า คืนนั้นเป็นคืนที่เงียบและเงียบมากๆ ฉันอยู่กับรุ่นพี่ที่มาบวชก่อนฉัน แค่สองคนเพียงลำพัง นี่ ฉันน่ะจะไปซื้อของก่อนนะ เธออยู่เฝ้าโบสถ์ได้ไหม เอ่อ ได้ค่ะ ฉันตอบตกลงอย่างไม่ลังเล เพราะว่ารุ่นพี่แกเป็นคนใจดีมาก ถ้าแกซื้ออะไรมา แกก็แบ่งให้ฉันตลอด เพราะฉะนั้นฉันก็คงต้องเฝ้าแทนแก พี่ไปเลยนะคะ จะเอาอะไรไหม เอ่อ เอาน้ำเปรี้ยวหนึ่งขวดก็ได้ค่ะ จ้า งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ค่ะ เมื่อรุ่นพี่ของฉันไป บรรยากาศก็ดูเงียบสงัด และมีสายสายหนึ่งโทรเข้ามาในโทรศัพท์ของฉัน เขาโทรมาบอกว่า รุ่นพี่นอนอยู่ที่โรงพยาบาล ฉันจึงได้ตกใจมาก และคืนนั้นฉันพยาพยพยายามภาวนาว่าขอให้รุ่นพี่ปลอดภัย และแล้วฉันก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างอยู่ข้างนอกโบสถ์ ฉันจึงตัดสินใจออกไปดู ก็ไม่เห็นมีใคร ตอนนั้นฉันรู้สึกกลัวมาก และมีอะไรบางอย่างทำให้ฉันนอนสลบอยู่ตรงนั้น และฉันก็จะไม่มีวันได้ตื่นขึ้นมาอีกเลย นั่นแหละเพราะเสียงนั้น ไม้กางเขนที่อยู่บนโบสถ์ตกลงมาทับหัวของฉัน ทำให้ฉันตายคาที่ วิญญาณของฉัน ทุกคนมักจะพบเห็นวิญญาณของฉันเป็นเงามืด วนเวียนอยู่ที่โบสถ์นี้ เสียงที่น่ากลัว พระจันทร์ที่เงียบสงัด ไม่มีอันไหนไม่น่ากลัวสักนิด และค่ำคืนนี้ ก็เป็นค่ำคืนที่เงียบสงัดเช่นเคย แถมยังมีฝนตกชวนบรรยากาศน่ากลัวอีกด้วย รับรองใครที่ผ่านมาจะต้องตาย <laughs> เฮ้ย ฝนตก ฝนมาตกอะไรตอนนี้เนี่ย มองไม่เห็นทางเลยอะ แม่บอกว่าตอนนี้ผีแม่ชีเฮี้ยนมากเลย กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย วันนี้เราทำรายงานกว่าจะเสร็จ รีบเข้าบ้านดีกว่า เดี๋ยวผีแม่ชีมาหลอก ทุกคนต่างกลัวฉันกันหมด แล้วทุกคนล่ะ ไม่เข้าบ้านหรอ ระวังนะ ระวังฉันจะไปหา <laughs> ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับละครสั้นเรื่องผีแม่ชีนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครที่ถ้าถ้า ถ้าทุกคนมีบั๊กอะไรหรือว่าอยากให้เราทำอะไรบอกเราได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะทำให้เลย สำหรับวันนี้เมย์ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ให้เมย์ด้วยนะ